อาคารสำนักงานสูง 30 ชั้นกลางเมือง ซึ่งเต็มไปด้วยแสงไฟนีออนและเงาสะท้อนจากกระจก ไม่ได้พลุกพล่านนักในเวลากลางคืน ยิ่งในช่วงตี 3ถนนเบื้องล่างก็แทบไม่มีรถสัญจร มีเพียงแสงจากป้อมยามหน้าตึกที่ยังสว่างอยู่ เต้ ชายหนุ่มวัย 29 ปี ผู้เพิ่งเข้ามาทำงานเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของตึกนี้ได้เพียงสัปดาห์เศษกำลังนั่งจิบกาแฟขมๆ หน้าโต๊ะควบคุมกล้องวงจรปิด เขาไม่ใช่คนกลัวผี ไม่ได้เชื่อเรื่องลี้ลับ แต่ความเงียบที่แทรกตัวอยู่ทุกซอกของตึกมักทำให้หัวใจเขาเต้นแปลกๆ หน้าจอกล้อง 16 ช่องเรียงรายอยู่ตรงหน้าแสดงภาพจากทุกมุมของตึก ทั้งโถงลิฟต์ บันไดหนีไฟ ทางเดิน และที่จอดรถใต้ดิน เต้หมุนจอตามรอบตรวจสอบว่าทุกอย่างยังคงเรียบร้อยตามหน้าที่ แต่แล้วเขาหยุดที่ภาพจากกล้องหมายเลข 4 ซึ่งจับภาพบริเวณหน้าลิฟต์ชั้น 14 หญิงสาวคนหนึ่งปรากฏตัวในภาพ สวมชุดทำงานสีดำ ผมยาวตรง ปล่อยปรกไหล่ เธอเดินออกจากมุมลิฟต์อย่างช้าๆ แล้วตรงเข้าสู่มุมกล้องด้านขวาก่อนที่ภาพจะสิ้นสุดที่เธอเดินพ้นกรอบไป เต้ขมวดคิ้ว เขาไม่คิดว่ามีใครอยู่ชั้น 14 ในเวลานี้ เขากดเรียกดูภาพย้อนหลังของกล้องตัวเดิม ภาพจากคืนก่อนหน้าหญิงสาวคนเดิม คืนก่อนนั้นอีกก็ยังเป็นเธอ ทุกครั้งเวลาใกล้ตี 3ทุกครั้งเธอใส่ชุดเดิม ท่าทางการเดินเหมือนเดิม ราวกับเทปเดิมที่ถูกเล่นซ้ำ แต่เมื่อดูเวลาบันทึก นี่ไม่ใช่คลิปย้อนหลังที่วนซ้ำ เป็นการบันทึกใหม่ของแต่ละคืน กล้องยังทำงานตามปกติ แปลก เต้พึมพำ เขาเอนหลังพิงเก้าอี้ พยายามหาเหตุผล ระบบกล้องรวนหรอ พนักงานบริษัทที่ขึ้นมาทำโอทีโดยไม่แจ้งหรอ หรือแค่เงาที่บังเอิญเหมือนกัน แต่ลึกๆ เขากลับรู้สึกเหมือนกำลังมองบางอย่างที่ไม่ควรเห็น เหมือนสายตาของหญิงสาวในกล้อง แม้จะไม่เคยหันมามอง แต่ก็รับรู้ได้ถึงพลังบางอย่าง ในคืนต่อมา เต้ตัดสินใจเดินตรวจพื้นที่โดยรอบชั้น 14 ล่วงหน้า เขาขึ้นลิฟต์ไปดูด้วยตัวเอง โถงหน้าลิฟต์เงียบสงัด มีเพียงแสงจากหลอดไฟสั่นไหวเล็กน้อย เงาเต้ทอดยาวบนผนังหินอ่อน และอุณหภูมิเย็นจัดผิดปกติ เขาเดินไปตรวจที่กล้องตัวที่ 4 พบว่ามันทำงานปกติไม่มีรอยถอดหรือถูกเปลี่ยนตำแหน่ง เขาหันมองรอบตัวทุกอย่างเงียบสนิท ผนังหินอ่อนตรงโถงหน้าลิฟต์เย็นเฉียบอย่างแปลกประหลาด เขาเดินไปยืนกลางโถง หยุดอยู่ตรงจุดเดียวกับที่เธอมักจะเดินผ่านในกล้อง ลองหลับตาฟังความเงียบชั่วครู่ ราวกับพื้นที่ตรงนั้นยังอุ้มเสียงบางอย่างที่คนทั่วไปไม่ได้ยิน เต้กลับลงไปยังห้องควบคุมกล้องอีกครั้งด้วยสีหน้าครุ่นคิด เขานั่งลง จ้องจออีกครั้ง และเริ่มรอคอยเวลาตี 3ของคืนถัดไป ด้วยใจที่ไม่แน่ใจว่าอยากเห็นมันอีก หรืออยากให้มันหายไป คืนถัดมา ท้องฟ้ามืดสนิท ไร้แสงจันทร์ อากาศภายในห้องควบคุมกล้องเย็นเฉียบกว่าทุกวัน เต้รู้สึกว่ามันไม่ได้เย็นจากแอร์ แต่เหมือนเย็นจากความว่างเปล่าที่คืบคลานเข้ามาแบบไม่มีเสียง เขานั่งจ้องจอที่ 4 ตั้งแต่ก่อนตี 35 นาที มือทั้งสองวางแน่นบนโต๊ะ เขากะเวลาไว้แม่น เพราะอยากพิสูจน์ด้วยตาตัวเองว่าสิ่งที่เห็นทุกคืนนั้นเป็นอะไรกันแน่ เมื่อเวลาตี 3ตรงมาถึง เต้จ้องไม่กระพริบ กล้องยังคงทำงาน ไม่มีสัญญาณผิดปกติ แต่ภาพที่ค่อยๆปรากฏตรงหน้าทำให้เลือดในกายเขาเย็นเฉียบ หญิงสาวชุดดำปรากฏขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้เต้มั่นใจว่าไม่มีลิฟต์บานไหนเปิดเลย เธอไม่ได้ออกมาจากลิฟต์เหมือนที่เคย เธอโผล่ออกมาจากเงามืดที่มุมกำแพงด้านข้าง ซึ่งเป็นบริเวณที่ควรเป็นแค่เงาทึบ ไม่มีทางเดิน ไม่มีช่องไหนเลย ภาพนั้นทำให้เขาขนลุกวาบ เขารีบลุกขึ้น หยิบไฟฉายพร้อมวิทยุสื่อสาร แล้ววิ่งขึ้นบันไดหนีไฟไปยังชั้น 14 ด้วยความเร็วที่เขาไม่เคยใช้มาก่อน เสียงฝีเท้าเขาดังก้องสะท้อนในบันไดเงียบงัน ยิ่งวิ่งภาพของหญิงสาวคนนั้นยิ่งฝังแน่นในหัว เขาผลักประตูเหล็กออกสู่โถงหน้าลิฟต์ชั้น 14 มันว่างเปล่า ไม่มีแม้เสียงฝีเท้าอื่น ไม่มีเงาเคลื่อนไหว นอกจากตัวเขาเอง และเสียงหอบหายใจที่เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ เขาหันมองไปยังมุมกล้อง ตำแหน่งที่เห็นหญิงสาวโผล่ออกมาเมื่อครู่ มันเป็นผนังเปล่าเรียบ ไม่มีแม้ช่องลมหรือทางเดินเชื่อมต่อ เต้ยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นนานหลายนาที ก่อนจะกลับลงมาอย่างช้าๆ เมื่อกลับมานั่งหน้าจออีกครั้ง เขาย้อนดูภาพซ้ำทันที และใช่เธอจริงๆที่เดินออกมาจากเงามืด ไม่ใช่จากลิฟต์ ที่แปลกยิ่งกว่านั้น ขณะที่เธอเดินพ้นมุมกล้องไป เงาของเธอไม่ได้ขยับตามแสงไฟตรงทางเดินเหมือนปกติ ราวกับเธอไม่มีเงาเลย เต้นั่งนิ่งอยู่หน้าจอนานนับ10 นาที ความคิดวนเวียนอยู่กับสิ่งที่ได้เห็น เขาหยิบกระดาษบันทึกเล็กๆมาจดเวลาและลักษณะเหตุการณ์ไว้ ไม่ใช่เพราะต้องรายงานใคร แต่เพื่อให้ตัวเองแน่ใจว่านี่ไม่ใช่ภาพหลอน ขณะนั้นเองเขาได้ยินเสียงดังแผ่วเบา ผ่านลำโพงที่ต่อกับกล้อง เสียงเหมือนรองเท้าส้นสูงกระทบพื้นหินอ่อน แต่มันดังซ้ำซากเป็นจังหวะเดิมเหมือนถูกบันทึกไว้ เขารีบกดหยุดเสียงแล้วลองเปิดฟังใหม่อีกครั้ง เสียงเดิม จังหวะเดิม3 ครั้งแล้วเงียบ เต้ลองเปิดกล้องอื่นบริเวณใกล้เคียงดูเผื่อมีภาพเคลื่อนไหวอื่น แต่ไม่มีเลย ยิ่งเขาสังเกตมากขึ้น เขายิ่งรู้สึกว่าทุกอย่างเหมือนถูกวางเอาไว้ให้เกิดขึ้นแบบเดิมๆ เหมือนเธอกำลังแสดงบางสิ่งที่ไม่มีใครเคยตั้งใจดูให้จบ รุ่งเช้าวันใหม่ แสงแดดลอดม่านเมฆลงมาอย่างอ้อยอิง บรรยากาศชื้นเย็นหลังฝนตกเมื่อคืนยังไม่จาง เต้ไม่ได้กลับบ้านหลังเลิกเวร เขานั่งอยู่ที่ล็อบบี้ชั้นล่าง ดวงตาแดงช้ำจากการอดนอน แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยคำถาม เขารอจนเห็นป้าแป๋ว แม่บ้านประจำตึกเดินลากไม้ถูพื้นออกมาจากห้องเก็บของหลังเคาน์เตอร์ต้อนรับ ป้าแป๋วครับ เต้เรียกด้วยน้ำเสียงสุภาพ พลางเดินเข้าไปหา หญิงชราหยุดมือ สายตาแววฉงน ก่อนพยักหน้าให้ เมื่อคืนผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ในกล้องวงจรปิดชั้น 14 ครับ ป้าแป๋วนิ่งไปชั่วครู่ แววตานิ่งลงอย่างเห็นได้ชัด ชุดดำ ผมยาวใช่ไหม เต้พยักหน้า มินตรา ป้าแป๋วออกชื่อเบาๆ ราวกับไม่อยากให้ใครได้ยิน เธอเคยทำงานอยู่ที่ชั้นนั้น ทำบัญชี ขยัน เรียบร้อย ไม่มีเรื่องอะไรกับใคร แล้วเธอ เต้เว้นจังหวะก่อนเอ่ยเบาๆ เสียชีวิตที่นั่นเหรอครับ ใช่ ป้าแป๋วพยักหน้าช้าๆ 3 ปีก่อน ตอนดึกๆเธอกำลังจะเอาเอกสารไปส่งที่ห้องหัวหน้า แต่ลิฟต์ขัดข้อง มีคนบอกว่าเหมือนประตูเปิดไม่ตรงชั้น เธอก้าวพลาดแล้ว ป้าแป๋วไม่พูดต่อ แต่เต้ก็พอเข้าใจ เขาสรุปว่าเป็นอุบัติเหตุ เอกสารที่เธอถือก็หายไป ไม่มีใครพูดถึงอีก เธอหยุดพูดแล้วถอนหายใจเบาๆพลางพูดว่าตั้งแต่หลังเหตุการณ์นั้น กล้องตัวนั้นจะจับภาพผู้หญิงคนหนึ่ง เดินออกจากลิฟต์ทุกคืนที่ตรงกับวันเสียชีวิตของเธอ ไม่มีใครกล้าดูชัดๆหรอก บางคนบอกว่าภาพมันซ้ำ บางคนก็บอกกล้องเสีย แต่ป้าไม่คิดอย่างนั้นใช่ไหมครับ เต้ถามเบาๆ ป้าแป๋วเงียบก่อนเอ่ยเสียงเบา บางคนไม่จากไปเพราะยังมีบางอย่างที่ยังค้างอยู่ ประโยคนั้นเหมือนสะกิดอะไรบางอย่างในใจเต้ เขามองภาพหญิงสาวในหัวอีกครั้ง ผู้หญิงที่ไม่มีใครมองเห็น ผู้หญิงที่ยังเดินอยู่ในความเงียบของลิฟต์ที่ไม่เปิดมานานแล้ว เธอเป็นคนแบบไหนครับ เต้ถามต่อหลังจากเงียบกันไปพักใหญ่ เรียบร้อย ไม่เคยสาย ขยันทำงานเงียบๆ อยู่ในมุมของตัวเอง ป้าแป๋วว่า แต่ได้ข่าวว่าเธอเจอแรงกดดันจากงานเยอะ หัวหน้าก็เอาแต่ใจ มีเอกสารสำคัญที่เธอต้องรับผิดชอบอยู่คนเดียว แล้ววันนั้นเธอรีบเพราะเต้ลองโยงเรื่อง เพราะเอกสารชุดนั้นแหละ ป้าแป๋วว่าเสียงเบา ได้ข่าวว่าเธอทะเลาะกับหัวหน้าเรื่องยอดบัญชี มีบางอย่างคลาดเคลื่อน แต่เธอยืนยันว่ายังไม่ได้เซ็นส่งสุดท้าย แล้วเต้พูดไม่จบประโยคต่อจากนั้นเหมือนหนักเกินไปสำหรับเช้าวันนี้ ไม่มีใครอยากรื้อคดีหรอก ป้าแป๋วพูดขึ้นมาเอง หัวหน้าก็ลาออกไปนานแล้ว ฝ่ายบัญชีปิดไป เงียบกันหมด ความเงียบแผ่คลุมระหว่างทั้งสองคนอีกครั้ง เต้รู้แล้วว่าเขากำลังมองอะไรอยู่ ไม่ใช่แค่ภาพซ้ำจากกล้องเสีย แต่มันคือความพยายามของใครคนหนึ่ง ที่ยังรอให้ใครสักคนเห็นความจริงจนสุดทาง2 คืนต่อมาลิฟต์ตัวกลางของตึกเกิดขัดข้องขึ้นมาจริงๆ ระหว่างชั้น 13 กับ 14 เต้เป็นคนประสานงานให้ทีมช่างลิฟต์เข้ามาตรวจสอบ ช่วงกลางวันหลังเปลี่ยนเวรเช้า บรรยากาศภายในตึกตอนกลางวันดูปกติดี แต่เมื่อเต้เดินตามช่างไปที่บริเวณลิฟต์เขากลับรู้สึกถึงบางอย่างที่ไม่เคยหายไป มุมมืดตรงโถงชั้น 14 ยังคงวังเวง แม้แสงไฟจะเปิดสว่างเต็มที่ เราจะเปิดฝาช่องลิฟต์ดูใต้พื้นก่อนนะครับ ช่างคนหนึ่งบอก พลางไขน็อตที่มุมด้านบนอย่างคล่องแคล่ว เสียงโลหะเสียดสีกันดังก้อง ก่อนฝาด้านหน้าจะเปิดออก เผยให้เห็นร่องลึกที่แสงไฟสาดลงไปไม่ถึงด้านล่างสุด ทันทีที่พวกเขาส่องไฟฉายลงไป เต้ได้กลิ่นบางอย่างลอยขึ้นมาจากใต้ช่องลิฟต์ กลิ่นสนิมและอับชื้น ปนบางสิ่งที่คล้ายกลิ่นเลือดจางๆ นี่มันอะไร ช่างอีกคนร้องขึ้นมาเบาๆ พวกเขาก้มลงไปดึงเศษเอกสารที่ติดอยู่กับรางเหล็กขึ้นมา พร้อมซองเอกสารสีขาวที่ขาดครึ่ง มีคราบสีน้ำตาลฝังอยู่ตามขอบ บนซองนั้นเขียนด้วยปากกาหมึกดำ ฝ่ายบัญชีเอกสารอนุมัติงบเดือนกันยายนด่วนที่สุด ด้านล่างสุดมีลายเซ็นและชื่อ มินตราศิวกุล เต้ยืนนิ่งเหมือนถูกดูดเสียงไปจากรอบตัว ภาพหญิงสาวชุดดำในกล้องผุดขึ้นในหัว พร้อมเสียงรองเท้าส้นสูงที่ก้องซ้ำทุกคืน เขารับซองเอกสารจากมือช่างด้วยสองมือและเอ่ยเพียงคำเดียว ขอบคุณครับ บ่ายวันนั้นเต้เดินขึ้นไปที่ชั้น 14 อีกครั้งด้วยตัวเอง เพียงลำพัง เขานำซองเอกสารไปวางหน้าห้องแผนกบัญชีเก่าที่ปิดตาย หน้าห้องยังมีหิ้งพระเล็กๆตั้งอยู่ ฝุ่นจับหนาแต่พระยังอยู่ครบ เขาจุดธูปหนึ่งดอกวางซองไว้เบื้องหน้าแล้วพนมมือ ถ้าพี่กำลังรอใครสักคน ผมเห็นแล้วครับ เขานั่งอยู่ตรงนั้นเงียบๆจนธูปไม่ไปเกือบครึ่ง เสียงลมจากปล่องลิฟต์แว่วเบาๆ เหมือนเสียงถอนหายใจจากความยาวนานของการรอคอย เต้ลุกขึ้นช้าๆ หันกลับมามองห้องบัญชีที่ประตูปิดสนิทอีกครั้ง แล้วเดินกลับลงไปโดยไม่หันหลังกลับ คืนนั้นภาพในกล้องเปลี่ยนไป หญิงสาวยืนอยู่หน้าลิฟต์ไม่เดินออกจากมุมกล้องเหมือนเดิม เธอเพียงแค่นิ่งอยู่ตรงนั้น หันหน้าออกมา เงียบงัน แววตาเศร้าแต่ไม่ว่างเปล่า จากนั้นเธอค่อยๆยิ้มบางๆออกมา รอยยิ้มที่ไม่ได้เศร้าหมอง หากแต่เต็มไปด้วยการยอมรับและการปล่อยวาง แล้วภาพของเธอก็ค่อยๆเลือนลางลงทีละน้อย จางหายไปจากเฟรม เหมือนหมอกที่โดนแสงเช้าแตะต้อง เต้นั่งมองภาพนั้นด้วยหัวใจที่เหมือนหยุดเต้นไปชั่วครู่ ความรู้สึกอบอวลในอก ไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นอะไรบางอย่างที่ใกล้เคียงกับความโล่ง ความเศร้า และความเข้าใจปะปนกันอยู่ เขาไม่รู้ว่าเธอมองมาที่กล้องหรือมองมาที่เขา แต่ในวินาทีนั้น เขารู้สึกว่าเธอรับรู้ถึงสิ่งที่เขาทำและยอมรับมันด้วยใจสงบ เหมือนความเงียบทั้งหมดในตึก ได้กล่าวคำขอบคุณผ่านรอยยิ้มนั้นแล้ว คืนวันที่ 12 ของเดือนเวียนมาถึงอีกครั้ง วันที่มินตราเสียชีวิตเมื่อ3 ปีก่อน เต้มาถึงก่อนเวลาเปลี่ยนเวรเล็กน้อย เขานำดอกไม้สีขาวดอกเล็กๆน้อยหนึ่งดอก วางไว้หน้าจอที่เคยแสดงภาพจากกล้องตัวที่ 4 กล้องยังทำงานตามปกติ แสดงภาพโถงหน้าลิฟต์ชั้น 14 แต่ไม่มีใครปรากฏในภาพอีกเลย ไม่มีเงา ไม่มีเสียงฝีเท้า ไม่มีท่าทางซ้ำซ้อนแบบเดิม เมื่อวานเป็นยังไงบ้างพี่เต้ เจอเธอไหม รปภ.เวรเช้าทักขึ้น ขณะกำลังจัดของก่อนกลับบ้าน น้ำเสียงติดหยอกล้อ เต้ยิ้มบางๆ ส่ายหน้าเบาๆ ไม่เจอ แต่ก็รู้สึกว่าเธออยู่ คืนนี้อาจจะเจอก็ได้นะครับ รปภ.แซวต่อพลางหัวเราะ แล้วถ้าเจออีกทำไงดีล่ะพี่ เต้หัวเราะเบาๆ ก่อนจะตอบเรียบๆ ก็คงทักเธอว่าไม่มีใครลืมคุณนะครับ รปภ.เวรเช้ายกมือไหว้ล้อๆ โอเคครับ งั้นผมขอกลับก่อนนะ ขอให้คืนนี้สงบเหมือนทุกคืน เต้พยักหน้ามองเพื่อนร่วมงานเดินหายออกไปทางประตู หลังจากรปภ.เวรเช้าจากไป ความเงียบก็เข้าครอบคลุมห้องควบคุมอีกครั้ง เต้รู้สึกเหมือนบางอย่างขาดหายไป เสียงคน เสียงหัวเราะ หรือแม้แต่ความเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆที่เคยมีอยู่ ตึกทั้งตึกดูนิ่งผิดปกติ เงียบจนได้ยินเสียงแอร์กระทบเพดานเบาๆ และจากนั้น เสียงฝนก็เริ่มดังขึ้นทีละนิด หยดแรกกระทบกระจกหน้าต่าง แล้วตามด้วยเสียงฝนโปรยปราย เป็นเสียงที่น่าจะทำให้รู้สึกอบอุ่น แต่คืนนี้กลับเหมือนเพิ่มความว่างเปล่าในอากาศเข้าไปอีก คืนนี้ผ่านไปอย่างสงบ ไม่มีอะไรผิดปกติ มีเพียงเสียงฝนที่ตกเกือบทั้งคืน เต้เฝ้าจอจนรุ่งสาง ไม่พบการเคลื่อนไหวใดๆในภาพ ไม่มีแม้แต่เงาเล็กๆจากมุมที่เคยมี นี่ก็ผ่านมาเป็นอาทิตย์แล้ว เขาพึมพำกับตัวเอง เสียงเบาแต่ชัดเจนพอในความเงียบ เต้เอนหลัง พิงพนักเก้าอี้ มองเพดานสลัวๆอย่างครุ่นคิด บางทีเธอคงจากไปแล้วจริงๆ บางครั้งการได้เห็น ไม่ใช่เพื่อให้กลัว แต่เพื่อให้เข้าใจและจากกันอย่างสงบ เสียงประตูเลื่อนเปิดออกเบาๆ รปภ.เวรเช้าคนเดิมเดินเข้ามาพร้อมกาแฟในมือ ไงพี่เต้หน้านิ่งเชียวนะเมื่อคืนมีอะไรหรือเปล่า เต้หลุดจากภวังค์หัวเราะนิดๆส่ายหน้าไม่มีอะไรหรอกนั่งคิดเรื่องเก่าๆนะ ดีแล้วครับพี่กลับไปพักผ่อนได้แล้วนะเลิกงานแล้ว เต้พยักหน้าส่งยิ้มบางๆโอเคงั้นพี่กลับก่อนนะ จากนั้นเขาก็ลุกขึ้นหยิบกระเป๋าสะพายพาดบ่าเดินออกจากห้องควบคุม ข้างนอกเสียงฝนยังโปรยปรายเบาๆเต้เดินผ่านล็อบบี้เงียบๆของอาคารสูง30ชั้นแล้วหายลับไปในความเงียบของรุ่งเช้า